ครับวันนี้พามาดู Power Amp นะครับ เข้ามาใหม่ๆสดๆนะครับ เป็น Power Amp Soundstandard นะครับ รุ่น ซี เอ ยี่สิบ นะครับ ซี เอ ยี่สิบ นะครับ นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เป็นของแท้บูเช่นะครับ แท้บูเช่นะครับ เพราะว่าด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์บูเช่นะครับเนี่ยครับ เป็นของแท้นะครับ สภาพก็มีร่องรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ สภาพ ประมาณนี้นะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ Channel A นะครับ
วันใจน้องเปลี่ยว
นี่ครับ
ดอกจานเหี่ยวหมดเกลียวสัมพันธ์
สัญญาณ สัญญาณนะครับ ขึ้นปกตินะครับ
ผ่านหมดความหวานเขา
Channel A นะครับ เสียงดังนะครับนะครับ
ดอกจานสิ้นสี
เดี๋ยวเรามาลองฟัง Channel B นะครับ ปิดผ่อน Channel A ไว้นะครับ Channel B ครับ นี่ครับ
กระท่อมฟ้า ยังค
สัญญาณไฟขึ้นนะครับ สัญญาณสัญญาณนะครับ ขึ้นนะครับ ปกตินะครับ นะครับ เสียงดังปกตินะครับ Channel B นะครับ อ่าเร่งทั้งสองช่อง Channel นะครับนะครับสอง Channel นะครับ ซ้ายขวาต่อตู้ พี เอส สิบสอง นะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ